Why do you like to peel the prawn? Oh. oh, that s very easy because I love people enjoy the prawn. Mmm. gonna have babies. s o u l d you eat it? Mmm. Okay. Wow. สวัสดีครับทุกคนสวัสดีเช้าๆในโกโคสควีนส์แลนด์ออสเตรเลียนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนึ่งนะ <Okay. S 1> ก็มากินอาหารเช้านะครับ <Okay. S 1> ที่เมนบีทเนาะของผมก็เป็นสโมกอะโวคาโดกินกับแซลมอนนั่นเองนะครับกำลังบีบมะนาวอยู่ <Okay. S 1> เพื่อแบบตัดความค้าของแซลมอนนะครับ mm hmm. ของชอบเลยครับอันนี้ <good>. wow. ของเดวิดครับก็เป็นอ่าสเปนเนสเป็นอาหารเช้าแบบสไตล์ของสเปนนั่นเองนะครับ mm hmm. เหมือนว่า เอามาอบนะเป็นไข่ที่มาอบกับเตาอบนะครับของโจดีก็เป็นอาหารแบบอาหารเช้าทั่วไปนะครับมีไข่มีเบคอนต่างๆนะครับอาหารเช้าอร่อยมากนะครับก็คือที่เนี่ยเป็นร้านโปรดของเราเลยนะครับในโกโคส ตอนนี้นะครับผมก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็ผมกับโจดี้เนี่ยก็จะไปที่ฟิชมาร์เก็ตเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูอาหารทะเลแล้วก็โจดีน้นะจะซื้อกุ้งด้วยมั้งคนเนคร์บเอย่าวเราตันกันมั้ล่ะโอเคนะครับแล้วก็ข้างหน้านี่ก็จะเป็นโรงแรมวาาชินะเป็นโรงแรมแบบแพงนะครับโรงแรมนี้ผมไม่เคยเปไปพักหรอกส่วนมากเป็นคนรวยวเขาไปพักกันนะครับ <Char itan. S 3> อันนี้ก็เป็นเช a ตันแกรนด์มิราจนะครับก็ ในเรื่องของเชอราตันนั่นเองผมเคยไปพักอยู่ครับสองครั้งแล้วก็มากินมีมีบุฟเฟ่ต์ด้วยนะตรงนี้เชอร์ฟิชมาร์เก็ตเนี่ยครับโจดีพูดถูกแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอาหารทะเลกันเนาะสวัสดีครับนี่ครับเนี่ยมันมีนกอะไรเนี่ยนกป่ายาวๆเนี่ยอีเมอีเมอีบีซ์เหรอดิส s b i r ชครับโอเคครับจะให้โจดี้เป็นคนทำนะแต่เจ้าอโจดี้กับปิ๊โทั <laughs> Ooh, อ้อเันนี้เพิ่งมาจากมาจากเรือนะครับแล้วก็มีหลายอย่างเลยมีปูด้วยนะอันนี้เป็นวู้เรือบิ๊เป็นอ่าอันนี้โลละเจ็ดสิบห้าดอนนะอันนี้ก็มีแซนแครบหรอเป็นปูปูทะเละเลสไส้ว้าเราจะะิริย่าบุกสายสวยมีเรือบิ๊ Yeah. Mm -hmm. Yeah, it's okay. okay. Yeah. Oh, okay. Yeah. yeah. Wow. Paul? Uh, oh. It's over here. Okay, you can look at it. Sydney rock also. Normally, which yeah. one you drink? In the South. Sydney is very like this. In the South, like เขาออสเตรเลียใช่โรบโรแฮมเบอร์เกอร์โอเควนก่อนดคารเ่ยัใช่โอเคครับทุกคนเรามากินหอยด้วยกันขอบคุณหอยอะ The original ไม่่กินก่นนะ It's quite fresh, but will you try that in the um, Victoria market? No, I've never tried it before. They always taste like this. You think it's not fair? I think fresh. it should be all more like, yeah, you get some the um, probably lemon juice. Suppose, yeah, you want some? I can get it. Just the original supply. ก็คือไอตัวนี้มันไม่ค่อยใหญ่หรอกจริงๆนะปาลามโป๊ยาไทยยำๆๆอิงเพลไดบายความพร้อมนซีซั่นเริบพูดจะพูดอย่างพรดช่วยแต่รักจูซี่อร่อยนะอร่อยมากๆ Unfortunately, twenty-two dollars gone. <laughs> so what's delicious? Like, it's Twelve, to, um, eleven a lot each. It's okay, like eleven a lot. Hmm. Right, such mm. yeah, if you look at the sizing. They call it quite it's tiny. A small, lah. Yeah. Yes. Ah, last one. The last one. Tiny. ืม่ใช่แล้วถ้าซับวู trouble โ o me. โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาโจดี้ไปเนี่ยซีเวิลไหมเนี่ยตรงเนี้ยอาอใช่ซีเวิร์ลใช่ตรเนี้ตัดไปโกล์อิน i ซด์จัดว a าราย pass โอเค นี่ครับซีเวิร์ผมก็ไม่ได้มาเลยยี่กตตเทรนเฮดชูเซอร์ที่โ o ้ตส่งค i อสใช่ไหมในความทร l จำของผม e ู้ส r กเหมือ่ไกลมากไ่คลอสเ t ยสปอยตจอดีกำลังแกะกุนะครับโอเจ้าเสด็่งนีสตัพีรนเดพนเนาะเดี๋ยวาดูนะนี่ครับ <c oughs> นี่ครับนี่ครับพุงแบบตาใหญ่มากเลยนะ มัน i วยมากอ i นนี e หนึ่งดูเด e กเป็นคลีร์นะที่ y ่าแบ r ฟ r e ช so ประา h อันนี้เป i ร์ก r e ลเธอที่ไหนเธอที่ไนทาวน์ไหนก็นะครับกุ้งเนี่ยเดี๋ยวผมไม่ดูนะราคาประมาณอก็มไแล้ว clean ว่ามูดทาี่ะ clean yeah yeah I can do the move o เ cut out e t put up put up back like that just do that นี่คือสี่สิบเล่มนะครับโเนี่ยค่ะคุณดูเนี่ยนี่คือกุ้งนะครับกุ้งตัว why do you like to peel the prawn oh that is very easy because I love people enjoy the prawn โจดี้บอกว่า สำหรัจสำหกมันไวม่ไหมคราไุกไมครใช่เรกุงอะไหรับ้กุ้งเยอะมากเลยใช่ไาได่ไหมครับเราไดลเรกุด้มอย่าง ต้มยำสุกต้มยำุกตยำกุ้งต้มยำกุ้งใช่นะครับใช่นี่ครับนั่ครับให้โจดี้เป็นคนแกแะนะ e a l ดีเดบ y e i a n อร่อยใช่ อร่อยใช่ไหมใช่อช่ไับเบิลส์เดริกดอืมอร่อยหม่ามามารช่วยา่อช่วงนี้นะครับที่โกโคดก็จะมีแบบรถชาโตบัสนะครับหรือว่าเป็นรถมินิบัส ที่เป็นรถไฟฟ้าไรา้คนขับนั่นเองนะครับในการเอามาทดลองรับส่งผู้โดยสารระหว่างเมืองโกโคสนะครับหรือว่าในตัวเมืองของโกโคสนั่นเองนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่ใส่เสื้อสีฟ้าเนาะ <c oughs> โอเคครับทุกคนเรามาที่โกโคดแล้วใช่ไหมครับเนาะมาที่นี่เราต้องมาเดินที่ชายหาดนะครับโกโคสนั่นเองนะที่นี่มีชายหาดค่อนข้างยาวมากนะครับแล้วก็ชายหาดตรงนี้จะอยู่ไม่ไกลจากอาพาร์ตเมนต์ของเราที่เราพักนะครับเดวิดส่วนมากจะมาชอบเดินช่วงบ่ายช่วงบ่าย3เป็นต้นไปเพราะว่าอากาศไม่ค่อยร้อนมากนะครับแล้วก็มากับเพื่อนโจดี้นั่นเองนะครับบรรยากาศ สบายๆในกโคสควีนส์แลนด์หลังจากที่เราเดินกลับมาจากชายหาดแล้วใช่ไหมครับก็อาบน้ำแต่งตัวนะครับไปกินอาหารเย็นพอดีนัดคุณป้านะครับเป็นเพื่อนของเดวิดเนาะไปที่เมนบีดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูใน อาหมู่บ้านนี่ครับในเมนบีทเพราะมันเป็นถนนเล็กๆนะครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เป็นถนนคนเดินนะครับแล้วก็มีไฟนะครับไฟประดับของเมนบีทที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับก็จะเป็นร้านอาหารไทยนะครับชื่อว่าเลมอนกราสนะครับร้านนี้ผมเคยผมกับเดวิดเคยมากินนะครับก็รสชาติอร่อยครับลูกค้าเต็มตลอดเลยนะครับร้านนี้เนี่ยครับไฟประดับช่วงเย็น สวยมากครับแถวนี้รปป like บรรยากาศช่วงนี้นะครับในโกโคโสก็ค่อนข้างแบบร้อนชื้นนะครับมีความชื้นเยอะในอากาศเนาะเป็นแบบร้อนแบบเหงื่อออกนะครับ <Yeah. S 1> และในช่วงนี้นะครับหรือว่าตอนนี้นะครับในโกโค,โคสควีนส์แลนด์เนี่ยส่วนมากนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่บูมมากเลยนะก็จะมีพวกอพาร์ <Verantwort S 1> ตเมนต์ต่างๆนะครับที่ เขาเริ่มก่อสร้างกันนะครับ oh. เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมว่า <Okay. S 1> มีตึกสูงๆที่กําลังสร้างใหม่นะครับนี่ก็เป็นโชว์รูมนะครับและนี่ก็เป็นอีก stuck, โครงการหนึ่งนะครับ uh huh. ในโกโคโสนั่นเองโอเคครับเราเดินใกล้ถึงร้านอาหารแล้ว okay. คืนนี้ผมก็มากินอาหารอิตาเลียนนะครับกับเดวิดเนาะแล้วก็เพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับผมก็ได้สั่งเป็นสปาเกตตีซีฟู้ดนะครับหรือว่าสปาเกตตีอาหารทะเลนั่นเองนะครับและก็อาหารมากินก่อนครับก็จะเป็นพิซซ่านะครับเป็นพิซซ่ากับชีสเนาะเป็นคนละชิ้นครับชีสอร่อยมากนะครับครับและก็นี้เป็นอาหารของเดวิดนะครับเป็นเนื้อนะครับของคุณป้าก็เป็นแซลมอน ของโจดี้ก็จะเป็นไก่ชนิดเซลนะครับแล้วก็อันสุดท้ายของผมก็เป็นนี่แหละที่ผมบอกไปนะครับว่าเป็นสปาเกตตี้นะครับต้องบีบมะนาวด้วยนะครับเพิ่มความเปรี้ยวนะครับชอบมากๆเลยครับจดี้สุดพี่้วอันสมงั Marina tonight. I love it. Let's try this. Wow! Look at this.